ของเข้าใหม่ประจำเดือนมาแล้วค่ะ
ของเข้าใหม่ประจำเดือนมาแล้วค่ะวันนี้มีทั้ง
คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเอาใจทั้งคู่เลยไม่ต้องน้อยใจเราเริ่มที่คุณผู้ชายกันเลยค่ะ
ไม่ต้องน้อยใจกันเลย ได้เลยค่ะ คุณผู้ชายมาเลยค่ะ
คุณผู้ชายจะได้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะแล้วก็มีของคุณผู้หญิงด้วยเผื่อคุณผู้ชายจะชอบให้คุณผู้หญิงนะคะ
ถูกต้อง ใช่ ช็อปให้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้หญิงอยากจะช็อปเองก็ได้หมด <laughs> โอ้โห
ใช่ <laughs> ใช่แล้วของเข้าใหม่แล้วก็ปีใหม่ด้วยนะตัวเนี้ย
ใช่ไหมตัวนี้เรายังไม่ได้ลงเลยนี่
ใช่แล้ว
ให้ลูกค้า YouTube ก่อน
ยังค่ะ ใช่แล้วเลขรุ่นก็ใหม่ด้วยนะคะตัวนี้126 200ค่ะเป็นขอบเรียบนะคะได้การ์ดใหม่ปี
ว้าวสวยงามตามท้องเรื่อง
2024 ด้วย ใช่ ตัวนี้นะคะเป็นสายจูนะแต่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบานพับรุ่นใหม่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเลขรุ่นใหม่ใช
ฟรุ้งฟริ้งมากค่ะทุกค่น
ตัวนี้ตัวเรือนเดิมๆเลยนะคะอ่ะมีร่องรอยบ้างแต่ไม่เป็นไร
ใช่ ถือว่า นิดหน่อยค่ะ ตามการใช้งานเนาะ
ใช่ ขนมงขนแมวปกติค่ะตัวนี้ได้ขอบเรียบเลขรุ่นใหม่ของเขานี่ก็คือสำรองพลังงานได้ถึง70 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ว้าวตัวนี้ประกันศูนย์อะไรก็ยังอยู่อีก
ในรุ่น 126 200ประกันศูนย์ได้ถึง5ปีค่ะ
โอ้โห อีกนาน
ตอนนี้ปี 2024 นับไปอีก5ปีประกันศูนย์นะคะตัวนี้
ถูกต้อง ใส่แบบสบายใจได้เลยค่ะ
ใช่แล้วตัวนี้ราคาประหยัดกว่าในช็อปด้วยนะคะถือว่าเป็นมือสองที่คุณภาพดีแล้วก็เพิ่งออกมาไม่นานแค่ประมาณปีเดียวเองนะคะปีเดียวเอง
ค่ะ อ่ะ เราเท่าไหร่คะราคา
อ่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่259เท่านั้นค่ะ
ว้า ว ไม่ถึง3 นะ
เบาๆใช
เบามา
่
ก คุณผู้ชาย
แล้วก็ประหยัดกว่าในมือหนึ่งด้วยเพราะมือหนึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ29
ว้าว ประหยัดไปได้เยอะ
ใช่แล้วก็บางทีไม่มีของด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นมาที่
ใช่
DIMO มีของให้เลยแถมราคาประหยัด่กว่านะคะ
ใช และหน้าขาวใส่สบายใส่ได้ ทุกวันด้วยนะคะไม่ดูเวอร์วังมาก
ได้ มีตัวไหนเข้าใหม่มาอีก
อ่ะมาดูของคุณผู้ชายต่อเนื่องเลยค่ะ หน้าขาวแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชายยิ้มเลยค่ะ
ต่อด้วยหน้าน้ำเงินเลยขอบเรียบเหมือนกันใช่แล้วค่ะตัวนี้ได้การ์ดใหม่ด้วยนะคะปี
ขึ้นคอสุดๆ
2022 ค่ะ
22 ก็เลขดีมากแล้วดูวันที่เขาซื้อวันที่ 22 ด้วยนะ
อ่ะโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นเลขคู่หมดเลยอะ
ใช่แล้ว
แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะโอเค22 เดือน 11 ปี 22
ใช่แล้วค่ะ
126300 นะคะตัวนี้มีเหรียญแท็กครบเลยค่ะตัวนี้
300 ใช่แล้วค่ะ
ราคาก็เบาๆนะ
ใช่ค่ะตัวนี้เบามากไม่แตะเลย
ไม่ถึง 300,000 ด้วย ใช่ ตัวนี้อยู่ที่299เท่านั้นค่ะ
299,000 บาทเลขสว่ยเนาะ
ใช มีวันที่นะตัวนี้มีวันที่ค่ะขอบเรียบสาย
ใช่แล้วค่ะตัวนี้
Oyster ค่ะ look sport นะคะใส่ได้ทุกวันเลยคุณผู้ชายน่าจะชอบนะคะเพราะว่าใส่แล้วเต็มข้อแล้วก็ได้หน้าน้ำเงินด้วยตัวนี้จะขึ้นกล้องด้วยขึ้นกล้องและขึ้นข้อ
ถูกต้อง ถูกต้อง ตัวเรือนเดิมๆนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้สวยงามค่ะ
ใช่
ใช้งานน้อยเนาะ
สวยงามข้อครบนะ ค่ะ ได้ปีโอเคประกัน
มาลองข้อกันได้ที่ร้านนะคะ
ก็ยังอยู่นะจ๊ะ
ใช่ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดใช่ไหมคะพัสซี
ได้หมด่ค่ะคุยหลังไมค์ได้เลยค่ะหรือว่าทัก LINE @dimobrand มาได้นะคะหรือว่าเบอร์โทรก็โทรมาได้เลยทั้ง 06309977 ตรงกับ Google Map ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
เช็คก่อน ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงมาหรือยัง
โอเค อ่ะแน่นอนเราต้องมาแล้วสิ
อือหือไซส์ยอดนิยม
ตัวนี้ ไซส์ยอดนิยมเลยค่ะ boy size เพชรกระจาย VI เพชรนะคะ
อืมสวยงามมาก
ตัวนี้เป็นเลขรุ่นใหม่อีกแล้วโอ้วันนี้เลขรุ่นใหม่กับพร้อมกับของเข้าใหม่เลย
รุ่นใหม่อีกแล้ว โอ้โฮ อื้อฮือราคาแรงไหมเนี่ย
278344 RBR นะคะ ตัวนี้
อาค่ะ
ในช็อปแอบบอกว่า 500,000นะ
แม่เจ้า
แม่เจ้าแล้วก็อาจจะไม่มีของด้วยให้ช้อปปิ้งใช่แล้วค่ะ
วันนี้ ไม่มีของโอ้โฮตัวนี้นี่ราคาใช้ได้เลยเนาะ
ราคาตัวนี้ราคาใช้ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบอกปีก่อนปี
เออ อืมปีใหม่ๆเลยค่ะ
22 นะคะ รู้สึกประกันโรเล็กก็ยังอยู่ด้วยอีก 5 ปีนะคะนับไป 5 ปียังอยู่ค่ะ
อาค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่
ประกันศูนย์นะคะ แล้วก็ตัวเรือนเดิมๆนะคะ
อืม
ตัวนี้ตัวเรือนเดิมๆมีรอยขนแมวบ้าง ไม่เป็นไร ไม่มีผลต่อการใช้งาน กำลังเครื่องก็ดีเยี่ยมนะคะ ขอบเพชรกระจายรุ่นยอดนิยมนะคะ ตัวนี้ไม่ถึง 400,000 ในช็อป 5 000,000 อย่างน้อยแล้วก็ประหยัดไปเป็นแสนน่ะใช่ตัวนี้ราคาให้ลูกค้า
ไม่ถึง 400,000 หรอ เออ อาก็
DIMO นะคะ ไปใช้งานเบาๆอยู่ที่ 398 ค่ะ
398ว้าวราคาดีมากๆนะคะช่วงนี้ทองก็เริ่มลงมาแล้วส่วนนาฬิกาเรานี่ราคาดีอยู่นะคะ
398,000 บาทใช่ค่ะ ราคาดีไม่ขึ้นด้วยไม่แพงใช่ตัวนี้ใช้งานได้แล้วก็ราคาจะประหยัดกว่าในช็อปค่อนข้างดีเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
บางตัวเพราะว่าแล้วก็ในช็อปอะต่อให้ลูกค้าไปซื้อบางทีไม่มีของหรือไม่ก็ต้องจองคิวนะคะ
ใช่บางที2ปี5ปีลูกค้ายังไม่ได้ของก็มีนะคะแต่มาที่
ก็มีใช่ก็มีใช่
DIMO ได้ของแน่นอน
ได้ของแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้ราคาประหยัดด้วยนะคะโอเคอะ
อ่ะ ตัวต่อไปสำหรับคุณผู้หญิง
เอาใจคุณผู้หญิง อันนี้คุณผู้ชายดูให้คุณผู้หญิงได้นะ
Lady Lady นะ
เพราะว่าหน้ามุกก็ถามกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้ 179 174 ค่ะ
ค่ะ
กล่องไบโลเล็กซ์นะคะ ตัวนี้
อือหือ
สายจูบิลี่บานพับมงกุฎนะคะ แล้วก็ได้หน้ามุกฟรุ้งฟริ้งหลักเพชรด้วย
อือหือ White
26 มิล
White Matter of Pearl
ใช่แล้ว <laughs> พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดภาษาไทยไม่ได้เลย
หน้ามุกนะคะหน้ามุก
<laughs> โอเค หน้ามุกอ่ะเดี๋ยวเราหมุนรอบตัวให้ดูนะคะ
เห็นว่าตัวนี้เป็นเลขรุ่นใหม่ในช็อปราคาใช้ได้อยู่นะ
เลขรุ่นใหม่ในช็อป 28 เมนราคาใช้ได้เลย ประมาณเท่าไหร่นะคะ
4กว่า
400,000 กว่า
414ได้อยู่ราวๆนั้นนะคะตอน่นี้เลขรุ่นใหม่
ใช่ใช แล้วเป็น steel แต่ถ้าเป็น two-tone น่ะโดดไป 5-6 แสนเลย 500,000 กว่าใช่ค่ะ
ถูกต้องแต่วันนี้เดี๋ยวเรามารอดูราคาดีโมกัน
ใช่ อันนี้เป็น steel นะคะ สายแข็งแรงได้หน้ามุก Mother of Pearl หลักเพชรนะคะ ขอบหยักทองคำขาว
ถูกต้องค่ะ
กล่องใบโรเล็กซ์ปีอะไรคุณเอ๋ ป
เดี๋ยวีดูให้ค่ะ
น่าจะ 16 นะ ลองดูซิใช่ไหม
อ่า โอ้ปี 2010
อ๋อไม่ถึงอ่ะปี 2010 ราคาก็จะย่อมเยาลงมาหน่อยแต่สภาพคือนาฬิกาคือดีเยี่ยมมากๆนะคะกำลังเครื่องอะไรก็ดีหมดนะคะตัวนี้
ปี 2010 ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ ร้านเรารับประกันเครื่องให้อีกด้วย
1 ปี
1ปีรับไปเลยค่ะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเลขเป็นเขาเรียกว่าอะไร
หนึ่งอ่า
ใช้งานได้ทุกวัน
ใส่ได้กับทุกชุดนะ
ใส่ได้ไม่เวอร์นะคะ แล้วก็หน้ามุกมีความหวานฟรุ้งฟริ้งด้วย เหมาะกับคุณผู้หญิงที่แบบ ชอบความมุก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 แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะ
อือหือ
ตัวนี้อยู่ที่
2
259ค่ะ
ถูกต้อง
259,000 บาทนะคะ
ตัวนี้ค่ะรับประกันแท้นะคะ
อันนี้ราคาแบบ ให้ลูกค้า DIMO ไปใช้จริงๆอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อมือหนึ่งเลยเพราะบางทีมือหนึ่งราคาโดดแล้วเนี่ย ก็ไม่มีของประเด็นใช่ใช่ค่ะถ้าลูกค้าอยากได้ราคาประหยัดคุณภาพดีนะคะ
ไม่มีของประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ก็มาที่ DIMO ก็ได้นะคะ มีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ลูกค้าก็มาเทียบดูก่อนก็ได้ เพราะว่าของมือสองเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดี
อืม
อ่ะเราก็ต้องมาดูคุณภาพมาดูมาส่องหลูปกันที่ร้านก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะมาจำจองนะคะมาดู
ถูกต้อง
ได้มาขึ้นข้อมาลองข้อกันก่อนได้นะคะแม่ค้าไม่ดุแม่ค้าไม่ดุ
มีแถมไหม มีตัวแถมไหมวันนี้ ขออีกสักตัวได้ไหม
สุดท้ายให้คุณผู้ชาย
ใช่ เดี๋ยวจะหาว่ามีสปอร์ตไหม
อ่ะตัวนี้ อ่ะ
ต้องมี
ต้องมีค่ะของเข้าใหม่ของเราวันนี้มาอีก่ตัวละ
ฮันแน
ต้องโค้กสิ
ต้องโค้กสิ
ไม่ใช่ต้องเป๊ปซี่ <laughs> ไม่เป๊ปซี่ดีที่สุด
อันนั้นเป๊ปซี่ดีที่สุดอันนี้
ตอนนี้โค้กต้องดีที่สุดเพราะว่าเราไม่มีเป๊ปซี่
ต้องโค้ก ถูกต้อง
<laughs> โค้กดีที่สุดค่ะตอนนี้
ถูกต้องค่ะ
กล่องร้านไปรับประกันร้าน รับประกันเครื่องให้อีกนะคะ ตัวนี้ รับประกันแท้รับเปลี่ยนรับคืน
รับเปลี่ยนรับ รับคืน
แถม รับหมุนด้วยนะ หมายถึงว่า
มาฝากได
มาฝาก้ได้ เช่นเราจะเอาเงินหมุนธุรกิจนู่นนั่นนี่ค่าทงค่าเทอมใดๆได้หมดค่ะ
ค่ะ โรเล็กซ์ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้านำมา
รับอยู่ใช่ค่ะ
สอบถามกันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะหมุนรอบตัวให้ชมโค้กก่อนค่ะ ตัวนี้เป็นขอบฟิล์มนะคะ ตัวนี้ 16710 นะคะ GMT โค้กไอ ตัวนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกล่องใบรับประกันร้านอ่ะกล่องใบรับประกันร้านนะคะ ราคาอยู่ที่ 309 ค่ะ
ว้าว 309 เท่านั้น
เก็บได้นะคะ ตัวโค้กเป๊ปซี่ใดๆเนี่ยเก็บได้นะคะ เป็นตัวยอดนิยมทั้งนั้นเลยนะคะ
อนาคตน่าจะสดใสนะคะสำหรับรุ่นนี้
ใช่เพราะว่าตอนนี้เก็บได้ค่ะ เพราะว่าราคาลงมาให้เก็บแล้วนะคะ อนาคตสดใสไม่ได้กำไร ไม่ได้กำไรในตัวเลขเราก็ได้กำไรใส่
ใส่
ถูกต้อง
ซื้อไปต้องใส่นะ แนะนำเลยนะคะทุกคน
ใช่อย่าเก็บนะ เดี๋ยวเขาเหงา เดี๋ยวน้องเหงา
ใช่
เดี๋ยวจะไม่ได้กำไร
<laughs> โอเคครบนะคะวันนี้
<laughs> หมดแล้วค่ะวันนี้ครบแล้วครบแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สนใจก็ทักเลย
ทักเลยทักไลน์ @dimobrand นะคะ หรือว่าโทร0เบอร์มือถือเนาะ 0936549794 นะคะ
ได้
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์ 02 ก็ได้ต้องตรงกับ Google Map เท่านั้นนะคะ ตรวจสอบก่อนโอนเงินนะคะ ระวังมิจฉาชีพนะคะ
ค่ะ แล้วงั้นเจอกันคลิปหน้าค่ะไปละ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ